หัวใจของการสร้างสันติภาพ คือความรักและความเมตตา การปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักจึงควรเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัว นำมาสู่การแผ่กิ่งก้านใบความดีงาม เกิดเป็นสังคมแห่งสันติสุข สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้ หรือกลุ่มสานฝัน จึงเห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพสตรีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในมิติต่างๆ เพื่อสร้างบ้านแห่งสันติจากผู้หญิงสู่สมาชิกในบ้าน ขยายสู่ชุมชนและสังคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กลุ่มสานฝันได้จัดกิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพบทบาทของสตรีในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ อาทิ โครงการเสริมสร้างสุขภาวะแม่รุ่นใหม่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ครั้งที่ หนึ่ง ถึงครั้งที่ สี่สิบ
กับกลุ่มผู้หญิงในแต่ละตำบลของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างความเข้าใจในการเลี้ยงลูกที่ถูกต้อง ให้บุตรหลานเติบโตอย่างมีพัฒนาการร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจแห่งคุณธรรมนำชีวิต มีสติปัญญาที่เป็นเลิศด้วยเครื่องมือทางการศึกษา และมีทักษะการใช้ชีวิตท่ามกลางความหลากหลายในพหุสังคมได้อย่างปกติสุข ด้วยกิจกรรมสร้างความตระหนักให้คุณแม่รู้คุณค่าของตนเอง สามารถเลี้ยงดูลูกให้ประสบความสำเร็จในโลกปัจจุบันและก้าวข้ามสู่โลกอนาคตได้
นอกจากนี้กลุ่มสานฝันได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำสตรีสานฝัน โดยการพัฒนาผู้นำสตรี ทั้งด้านกระบวนการทางความคิด การเสริมสร้างความเข้าใจ การพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองภาคประชาสังคม ศูนย์สันติวิธี โดยผู้นำสตรีในแต่ละตำบลได้ร่วมกันสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน และร่วมออกแบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาตามบริบทในแต่ละพื้นที่ ที่สำคัญกลุ่มสานฝันได้นำข้อมูลจากทุกกระบวนการสู่การต่อยอดงานเพื่อร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กประถมวัย ซึ่งเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดในการพัฒนามนุษย์ จากการลงพื้นที่ทำงานของกลุ่มสานฝัน พบตัวเลขปัญหาด้านสุขภาวะกับเด็กประถมวัยสูงขึ้นทุกพื้นที่ ทางด้านพัฒนาการที่ล่าช้า สมาธิสั้น โภชนาการต่ำ รวมไปถึงความบกพร่องทางด้านภาษา มีพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรง และอื่นๆ กลุ่มสานฝันจึงจัดโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาภายใต้โครงการ มหัศจรรย์การอ่านสร้าง อี เอฟ เด็กชายแดนใต้ ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม ปี ที่กลุ่มสานฝันได้นำเครื่องมือการส่งเสริมการอ่าน ในการสร้างบ้านแห่งการเรียนรู้ สร้างสายใยแห่งความรักและความผูกพัน ผ่านหนังสือนิทาน ที่คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ลูกฟัง ทำให้เด็กประถมวัยที่เข้าร่วมโครงการ เกิดทักษะ อี เอฟ Executive Function หรือทักษะสมองส่วนหน้าที่จะคอยกำกับความคิด และพฤติกรรมเด็กประถมวัย ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ พบว่าเด็กประถมวัยมีพฤติกรรมเชิงบวก จากการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่ ลดการใช้โทรศัพท์มือถือและสื่อดิจิทัล พบว่าเด็กประถมวัยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีทักษะภาษาที่สมวัย มีสุขภาวะทางด้านจิต ปัญญา สังคมและร่างกายที่เป็นเลิศ นำไปสู่การเติบโตเป็นเยาวชน และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากการดำเนินงานพัฒนาสตรีในแต่ละพื้นที่ สามารถสร้างสรรค์สตรีให้มีศักยภาพ เกิดการเห็นคุณค่าในตัวเอง เกิดความรักตัวเอง และภาคภูมิใจในตัวเองในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม สตรีมีความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างไร้การถูกบิดเบือน สามารถถ่ายทอดความรัก ความเมตตา การอภัย สู่การเลี้ยงดูบุตรหลาน อีกทั้งมีความรู้ทันยุคสมัยก้าวหน้า แต่เท่าทันเทคโนโลยี ไม่ใช้มือถือ แต่ใช้หนังสือในการเลี้ยงดูลูก โดยสตรีสานฝันมีความมุ่งเน้นในการสร้างบ้านแห่งสันติ เพื่อนำไปสู่สันติสุขในสังคม เพราะเราเชื่อว่า แม้สถาบันครอบครัวจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด แต่มีความสำคัญที่สุดในการสร้างการเปลี่ยนแปลงจากบ้านสู่ประเทศชาติอย่างยั่งยืน